อันนี้ก็คือทีมงานมา สูบปลาครับมื้อนี้ครับนะหัวหน้าสร้างไงเพิ่นนะครับนะ เดี๋ยวสิมีปลาซ้ำใดครับนะ
จากไปมีบ่มีแล้ว
ลองเบิ่งนะครับเด้อมื้อนี้อุปกรณ์มันก็คือเอาโอ่งมาครับนะ เดี๋ยวจะหน่อยเฮาไป สูบปลากันครับ สวัสดีครับนะ ที่ไหนที่นี่ใช่ไหม โอเคครับตอนนี้แบ็คพิงอีสานนะครับมา แล้วก็ มาสู่ปลานะครับวันนี้ อันนี้เตะบ้านดงนะครับ บ้านนาเดือนะครับนะ วันนี้ มาสู่ปลาว่าท่านนะมากินปลาหน้ามือนี่ เบิ่งนะครับเด้อ ใช้แท็กวันนี้จะใช้กี่นาทีนะครับนะรอดูแป๊บนึงนะครับ เครื่องยนต์คูโบต้านะครับ สูบน้ำ
นี่นะคะ
นะครับตอนนั้นนู่นน้องนู่นค่รับ
นี นะคะ
อันนี้ฝีมือเองครับ
นี่นะคะ บ๊ายบาย
อีหลาลงเล่นจมน้ำพอบ่ หูตกขี้ตม
ใช่เครื่องร้อนอีกแล้ว
กำลังครับน้ำมันเยอะเลยเห็นอยู่บ่
นี่นะคะ
เห็นอยู่บ่
ลืมเนาะ
เล่นโลดแหล้วมันบ่เคยเล่น ปล่อยมัน
ตอนนี้ก็ได้ หลายเติบแล้วครับตอนนี้ มีแต่ปลาคอยังไง
ละเอาน้ำใส่ข่อยอีกได้ไหมมันสิตายใส่อยู่เด้ว่าหันมาใส่
หลายครับ ประมาณนี้แหละครับเนี่ย เต็มโอ่งเลยครับของเรื่องมังกรไง กำลังจีปลากระมี่นะครับทั้งนี้ คือ
นี่พี่ไทยอยู่แล้ว
ขั้นตอนสุดท้ายครับตอนนี้ก็ร่วมแล้วนะครับ5 6 7คนนะ
ฝากพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ้ง
ไปกินครับบัดนี้
ผลงานครับนะ ได้ประมาณ30 โลกว่าอยู่แล้วครับเนี่ย
คิดว่าน่าสิหลายกว่าหันอยู่
ครับครับครับ
ดีครับลุงยักษ์
โอ้ โอ้ บ่ว่าจะ30แล้วครับนี่50 โลพุ่นแหละ ตัวละโลตัวละโลมีตัวบักใหญ่ๆเลยครับ
บักไงบ่ทันออก
ตาอ้วนอยู่
โอ้50 โลบ่อยู่หรอกครับนี่
อันมือเจ้าน่ะเจ้าใส่ยาบ่ล่ะ
ไปเอายาจางจืดมาใส่นั่น
โอ้ย ต้องเอามีแต่มันอีกบ่ฮึ
โอ้ นี่ครับมีปลาดุกยักษ์ตัวหนึ่งครับปลาดุกยักษ์มันจะใส่ละ ปลาดุกยักษ์โอ้ นะครับเหลือหลายครับ50 โลก็อยู่ครับเบิ่งแล้วเนี่ย หลายเติมบ่ เอาก็ประมาณนี้แหละครับมื้อนี้ก็ผลสำเร็จนะครับลุงนะครับมาหน้าเข้ามาครับนะ โดดลงหนีกับปานนั่นครับเอา
นี่มันเอา
ก็ย่านตายกันเนาะครับเนาะโอเคครับมื้อนี้ ว่าผลสำเร็จนะครับการขุดหนอง
ใกล้ๆนี่ปลาดุกปลาดุก
โอ้ปลาดุกยักษ์ ครับครับครับ
ก็เลี้ยงเลือกไงน้ำเดือใหญ่
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวผม